มีเคสอะไรเนาะ อ๋อ เป็นรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจ อำนวยความสะดวก การวิ่งนะครับงานวิ่งไทยออยล์ นะครับมากลับตัวตรงนี้เลย นะครับ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับ กิจกรรมขอบอ่าง มีกิจกรรมวิ่งด้วยนะครับวันนี้ งานวิ่งไทยออยล์ ที่ด้านหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้ชลบุรี นี่คือสีสันของคน รักวิ่งเมื่อก่อนผมก็วิ่งอยู่ อันนี้พอมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลังอะไร ถ้าวิ่งแล้วหลังจะย่อ ก็เลยต้องเปลี่ยนมา ดูแลสุขภาพด้วยการปั่นจักรยาน อ่ะ โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย สีสันงานวิ่ง เข้าใจว่าเท่าที่ได้ข้อมูลมาคือ โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์นะครับ จัดงานวิ่ง มินิมาราธอนขึ้น นะวันนี้ คึกคักเลยนะครับ เขาอ่าง อ่ะยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย นี่คือเขาฉลากแล้ว คึกคักคึกคัก เขาอ่างวันนี้ คึกคักเป็นพิเศษ